สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาพาท่านผู้ชมนะคะมาดูหญ้ามูนาโต้นะคะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าปู่กำลังตัดไปให้วัวเนาะ นี่ค่ะก็หญ้ามูนาโต้นะคะหญ้ากำลังไปใส่ล้อพอดี นี่ค่ะอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขียวชอุ่มนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฝนเพิ่งตกไปค่ะ อืมสวยมากค่ะ เดี๋ยวนะก็จะพาท่านผู้ชมไปดู ใบมันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นใบของมันนะคะเดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะใบเขียวชอุ่มมากค่ะ นี่ค่ะ ใบสวยมากค่ะ นี่ค่ะก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วค่ะแล้วก็ได้รับแสงแดดด้วยนะคะแล้วก็ได้ เอ่อ ได้รับแสงแดดเนาะ ได้ให้ดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะใบชัดๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะท่านผู้ชม ใบสวยมากโอ้เมื่อกี้โดนมือหนูนะคะ นี่ค่ะ เป็นใบเขียวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบแบบนี้นะคะโอ้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ ย่ามูนาโต้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันก็จะพาไปดูนะอย่าละอย่าอย่างนะคะเพื่อไม่เปลืองเวลาก็เราก็ไปกันเลยนะคะไปคลิปต่อไปเลยค่ะ